สวัสดีค่ะวันนี้เสื้อกำลังค่ะจะมารีวิวสวัสดี
สกูตเตอร์ใช่ไหมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานใช่ไหม
นี่
และเล่นเป็นหรือยัง
ได้เสร็จแล้ว
เอามาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงมั่งเอาไหนพ่อถ่ายสกูตเตอร์ก่อนสิ อันดับแรก ต้องจับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อืมมันยืดได้ปรับระดับได้ด้วยนี่พ่อว่านี่
เราต้องนี้ออกด้วยนะแล้วก็ก็ปรับอย่างนี้ได้
โอ้มันยืด
ให้ผู้ใหญ่ขี่ได้เลยค่ะ
อ๋อสามารถทำให้ผู้ใหญ่ขี่ได้ด้วย มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ไหมลูก
คนเร็วมันเร็วไป
ลูกจะมาสอนให้เพื่อนๆเล่นใช่ไหม อันดับแรกต้องทำไงก่อนลูก
เอาขาเหยียบนี่ก่อน
เอาขาเหยียบตรงนั้นแล้วก็ ใส่ไปใช่ไหม เอาด้านไหนก็ได้ตามความถนัดเนาะ
ด้านไหนก็ได้
อืม
อ้าวจะลมอ่ะ
เอาสาธิตยังไงจะล้มเนี่ย
ชมทางบ้านต้นเดียวมันมีหนามนะคะ
อืม
ต้นเดียวมันมีหนามค่ะ
มีหนามแล้วก็อย่าขี่ไปที่มันมีหนามสิลูก
โอเคค่ะหนูหักหมดแล้ว
เอา ไหนทำให้ดูสิ ทำยังไงต้องขาขึ้นด้วยไหม
ขาขึ้นด้วยแล้วก็ยก
เอาลองดูทำไปเลย
เราต้องเขา
โชว์ให้ดูเลย
เราต้องเอาขึ้น
อ้าวขี่ไม่ได้นี่
ได้
ไหนทำไม เป็นยังไง เอาขาขึ้นด้วยเลย อ้าวไปไกลแล้ว
เราพ่อชมทางบ้าน
รอรอท่านผู้ชมทางบ้านด้วยรอพ่อด้วย
ผู้ชม
เออ
เฮ้ย
มันถือเป็นการออกกำลังกายใช่ไหมลูก
เตอร์เตอร์
เจอครับเตอร์ แมงปอ
เป็นปลาไปกระโดด
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
สนุกไหม
ผู้ชมทางบ้านเขาสร้างบ้านอ่ะ
สร้างบ้านนี้เหรอ ลูกจะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อมาเล่นบ้างไหม มันดีใช่ไหมลูก
ใช่มันมันดีเดี๋ยวให้ให้คนใหญ่ซื้อซื้อมาเล่นแบบนี้เลยสีเขียว
อืมผู้ใหญ่ก็ซื้อมาได้สนุกไหม
อันนี้ผมของของ โอ้ยมีไฟ
โอ้ล้อมีไฟด้วย โอ้ ล้อมีไฟด้วยถ้าปั่นไปไวๆไฟมันจะออก มันก็มีไฟนิดนึง
ไม่เห็นมีไฟเลยอ่ะ
<laughs> เพราะว่าต้องปั่นไปแรงๆแหละไฟมันถึงจะออกเนี่ย อืมอันนี้ทำมาจากเหล็กเนาะไม่พังง่าย
พ่อพ่อ พ่อ ผู้ชมทางบ้านก็ซื้อมาเล่นได้เลยนะคะ อันนี้เด็กคนโตซื้อมาคนคนเดียวกับแม่ค่ะ ห้าคนค่ะ
อืมซื้อมากับแม่แม่พาซื้อให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดูสิบรรยากาศดีเลยนี่เห็นไหม
สลัมสลัมนะ มันติดเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยนะคะไม่ต้องซื้อเลยนะคะ มันจะติดเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อไม่ต้องซื้อสลามแต่ซื้อสกูตเตอร์แทนเอาที่มันแพงๆกว่าใช่ไหมลูก
ใช่
<laughs> อันนี้อันกี่บาทเนี่ยห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่าแพง
มันก็แพงอยู่นะ
อันนี้ผู้ใหญ่เล่นได้ โอ๊ยปวดขาแล้วเนี่ย
อ้าวพี่มาคัส ปวดขาไหมลูก
ไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่ชอบปวดขาตอนนี้เลยเนี่ย
เล่นสนุกไหมครับ
ดูเนี่ยมันนี่เลยชอบปวด
สนุกมากเหยียบด้วยล้อใหญ่เลยอันเนี้ยมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยมีสามล้อยังไงก็ไม่ตกปลอดภัยเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเด็กเล่นได้เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้
ขาแล้ว โอ๊ยปวดขามันเป็น
อ้าวปวดขาซะแล้ว
กดติดตามใช่กับมาค่ะด้วยไม่อย่าลืมซื้อซื้อวันก็มาซื้อเล่นนี่นะคะแล้วก็ถ่ายถ่ายไปด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอตัวไปเล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีค่ะด้วยลูกเอซ่า
สวัสดีค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวให้มาคัสเอลซ่าเข้าไปเล่นสกูตเตอร์ออกกำลังกายเนาะตอนเย็นเนาะ
ชมทานบ้าง
เพื่อให้ร่างกายจะได้แข็งแรงนะ
ชมทานบ้างหนูเจออะไรก็ไม่รู้
โอเคครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายหนูคูเลย
หนวกหูจริงๆ